วิธีการเปลี่ยนภาษาคีย์บอร์ดพกพาตัวนี้นะครับ ปกติแล้วเวลาที่เราซื้อแป้นพิมพ์แบบพกพาแบบนี้มานะครับ ตัวแบนๆแล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี แล้วก็มีแป้นภาษาไทยแบบนี้มาด้วย วิธีการเปลี่ยนภาษาก็คือ เราจะใช้วิธีการกดตัว Control ปุ่มนี้ครับกับ Space Bar นี่ครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนภาษาให้ครับ แต่หลายคนหลังจากกดแล้วมันไม่เปลี่ยนภาษาให้แบบผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันครับ วิธีการแก้นะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของแท็บเล็ตของแต่ละเครื่องนะครับ การตั้งค่าก็คือไอ้ตัวรูปฟันเฟืองตัวนี้ครับ ใครที่เครื่องเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องใช้วิธีการเปลี่ยนภาษาของเครื่องครับ ให้เราเลื่อนไปที่ตัว System และอัปเดตด้านล่างสุดเลยนะครับ ให้หาคำว่า Language and Input ครับ ตรงเมนู Language and Region นะครับ ให้เลือก Language and Region แล้วให้เรากดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนภาษาของเครื่องนะครับ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ครับ ให้เรากด Control แล้วก็ตัว Space Bar ครับ เราก็จะสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเป็นพิมพ์ภาษาอังกฤษครับ ถ้าใครสนใจคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อมาใช้ได้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Android iOS แล้วก็ Windows นะครับ มีไฟ อาร์ จี บี เปลี่ยนสีได้พิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ ใครสนใจคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ กดดูที่ตะกร้าเหลืองหน้าคลิปได้เลยครับ